ถ้าเลิกถ่ายก็กดตัวนี้เหมือนเดิมโอเคไ่ม เกินบอกติเป็นนายแบบครับมันทําอะไรมันทําอะไรครับุณกล้องรับมาทําอะไรกันเนี่ยมาถ่ายหนอนเป็ถ่ายรูปถ่ายบ้านครับหาหนอนมาหาและและคุณมาทำอะไรคุณมาทำอะไรคะมาทำอะไรคะคุดทําอะไรคะมาทําอะไรคะคุณคุดมาทําอะไรคะทำอะไรคะทำอะไรทำอะไรคะมาทำอะไรคะ

ไปเล่นเก้าอี้ดนตรีดิเอ๋นี่พี่เกิรนไปเล่นเก้าอี้ดนตรีกับพี่ก้องดิไปดิพี่ไม่หลับคือกันแล้วดูดิเกิรนมาดูดิไปเล่นดิเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้กันดูเอาเก้าอี้ออกมาตัวหนึ่งเอาเอาตัวนั้นแหละนี่เกิร์น

ไขดวงของเราทะเลาะกันสิเอาเป็นรองเท้ามาอะไรบอกว่าเอารองเท้ามาหนุ่มหกหมดแล้วเกหนุ่มหกหนุ่มหกเหยียบนะอะไรเหยียบเหยียบแล้ว ไปไหนเออ,เออไป,อไ,ปไหนขึ้นเปน็นล่างนานแล้วก้องก็ส่งเด,ด็กล้วดูนี่ก้องนี่ขนมมุ้งยี่ห้ออะไรนนเนี่ยเฮ้ยก้องก้องอยากให้หกทีลูกเก็บอันนี้ขายเล่นหมดอ่ะ